ที่ทุกคน
สวัสดีจ้า ทุกคนอันนี้คือพระราชวังใช่ไหม
ใช
พี่มันนี่บินก่อนไปเข้าประตูด้านล่างอะ
่
ไปเข้าประตูด้านล่างพี่มัน
น่ารักไหมทุกคน
น่ารักมากใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะบินไปเข้าพระราชวังก่อนนะที่เราแบบไม่ได้ตัดต่อเพราะว่าเราขี้เกียจตัดต่อกันใช่ไหม
ใช
เพราะมั่นตัดตัวยากมาก เดี๋ยวเราก็จะไปหาตังมาเนาะ
ใช่
เรารู้วิธีหาตังในพระราชวังอยู่
แล้วก็แค่ถ้าแบบมันเจอวิพี่มันนี่ขึ้นบันไดตรงนี้พอเราไปสำรวจพระราชวังเนี่ยบนด้านบันไดตรงนี้เสร็จเราค่อยมาอีกบันไดนึงมันมีสองบันไดใช่ไหมพี่มันนี่
ใช่มีด้านหลังด้วยนะทุกคนด้านหลังนี้ด้านบน
มันอาจจะเชื่อมต่อกันก็ได้แต่เราจะไปดูกัน
มันไม่เชื่อมต่อกัน
อ๋อเหรอ
ใช่มันไม่เชื่อมต่อกันมันก็จะติดอย่างนี้เลย
อ๋อ อุ้ยทุกคน
แต่ด้านล่างอาจจะเชื่อมต่อกันก็ได้
เนี่ยทุกคน
เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะบนด้านล่างก็ยังมีแมวอยู่อ๋อมันไม่เชื่อมต่อกัน
ไม่ลงอันนี้ก่อนลงอันนี้ก่อน
มันไม่เชื่อม มี
สวยมาก
อันนี้ก็คือองค์หญิงซากุระนะ
อุ้ย เอาเข้าไปตรงนี้ ว้าว
ก็คือสวนน่ารักมากเป็นลายแมวด้วย อันนี้เป็นน้ำตื้นๆเดี๋ยวเข้าไปก่อน
เข้าพระราชวังก่อน
ใช่เราตอนเช้าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า
ห้องกินข้าวอยู่นี่ใช่ไหม
ปราสาทเนี่ยมี แมวเยอะมาก
หรอ
ใช
แมวมี่ชั้นไหนบ้าง
แมวก็เมื่อกี้ที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอีแมวเนี่ยอันนี้ตัวที่สองนะ
แล้วตัวที่หนึ่งอยู่ไหนอะ
ตัวที่หนึ่งก็ตัวเมื่อกี้ที่เราไปตรงนั้นอ่ะอันนี้ตัวที่สาม มันนอนแองแมงอยู่เนี่ย
มาดูตัวที่สี่กันทุกคน
ตัวที่สี่นะ
อยู่ด้านบนนี้หรือเปล่า
ใช่อยู่ด้านบนเนี้ยอยู่ที่เดียวกับอันนั้นอ่ะ ในห้องกินข้าวอันนี้เป็นห้องกินข้าวเลยนะ
ว้า
นี่
ว
อันนี้ตัวที่สี่
ออกไปออกไปออกไป
แม่ตัวนี้มีสี่ตัว เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเนาะเพราะองค์หญิงยังไม่ได้กินข้าวเลย
ใช่
องค์หญิงจะกินอะไรดีคะ
เฮ้ย
จะกินอะไรก็ได้มันเป็นของฉัน นี่นะทุกคนดูนี่นะดูด้านล่าง
เมนูคือเยอะมาก
ดูด้านล่าง ดูด้านล่างสักก่อนอีแม่
ว้าวเอานี้เอาเมนูเมื่อกี้ เออนั่นแหละ
กุ้ง
ไหนกุ้งอะ
โอ้โหไก่
เอาไก่5 ดาวเลย
ไก่แต่มันจะอ้วนไปยังไง
<laughs> ผลไม้ไหม ผลไม้รองท้องได้นะ เออ
ไม่กินอ่ะ
อันนี้กุ้งเหรอ
แต่จะเอาแบบอันนี้ดีกว่ามันเป็นแบบยืด
มันเป็นชีส
ใช่มันเป็นชีสจุดใหญ่ อร่อยจัง
เธอ เคยกินบอลชีสไหม
บอลชีสเหรอ
ไอชีสบอลน่ะ
ชีสบอล
ฉันเคยกิน ฉันกินแค่สองลูกแล้วก็ไม่กินอีกเลย
ฉันไม่ชอบชีสก็เลยไม่กิน แล้วมันกินอะไรอยู่ข้างหูเนี่ย
เร็วๆสิ
กินข้าวยังไม่เห็นอิ่มเลย นี่นะทุกคนดูนี่นะดู นี่ทุกคนเห็นจุดนี้ไหม
อ่ะ
กดไป กดไป นี่นะ กดไปตรงไหนวะลืม
นี่ป้าเอ
นี่
แบบแขกมาทุกคนแบบแขกมาเยอะๆ
ใช่ก็แบบมาเป็นทั้งร้อยคนเลย
ไปชวนแขกกันไหม
ไม่ วันนี้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะไปเชิญแขกนะทุกคนใช่ไหม
ใช่ผ่อนพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้เราก็จะไป ดูว่า เราก็จะไปหาคนมาใช่ไหม
อันนี้ดูแล้ว
ดูแล้วนะ
ว้าว
อันนี้ห้องนอน
ห้องนอนของเจ้าหญิง
อันนี้ก็เป็นที่แต่งชุดที่แต่งชุด อันนี้ก็จะเป็นแบบอันนั้นน่ะ
พี่มานี่คะ แดดร่มแล้วบอกว่า สวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนนะพรุ่งนี้อ่านต่อใหม่ พรุ่งนี้เจอใหม่ โอ้งั้นเราจะเล่นบอลไม่ได้นะ โอเคพอจะเล่นบอลแป๊บนึงผมก็ตกอีก
เดี๋ยวสักพักนึงเราก็จะปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
เพราะเดี๋ยวสัก
เพราะจะไปเล่นบาสแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะ
เตียวสั้นเดี๋ยวไปอยู่เป่งๆก่อนนะ
ถึงเวลา ลงแข่งแล้วด้วย
ใช่แล
เตียวสั้นอยู่นี่มันได้นะ
้ว จ้า มันก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ใช่ไหม อันนี้ห้องพ่อกับแม่อันนู้นห้องเรา
ใช่
มันก็จะมีห้องอาบน้ำอยู่ใช่ไหม มันก็จะมีห้องประชุมด้วยเวลาองค์หญิงแบบหนีออกจากอันนั้นอ่ะมันก็จะมีอยู่นะ
ใช่ แต่ทุกคนบ๊ายบาย
แป๊บนึงเดี๋ยวเราก็จะอันนี้เราก็จะไปดูห้องนี่นะคือห้องประชุมนะ
ห้องประชุมแบบแบบมีงานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็แบบ
แบบต้องจัดงานปาร์ตี้วันเกิดวันเกิดจัดงานเนาะ
ใช่
แม่
อันนี้ก็แบบ
แบบทุกคน มันจะมีวันหนึ่งที่เป็นวันฮาโลวีนเขาจะชอบรวมตัวกันไปแกล้งหัวเพื่อน
ใช่แล้วก็จะมีวัน
เขาอาจจะมาประชุมกับเพื่อนในห้องนี้ก็ได้
กูปากกูไม่ได้ปากแล้วมึงปากของเดียวน่ะ
ขัดใจพูดตัง
อันนี้ก็คือ เวลาแบบ บางครั้งก็องค์หญิงก็จะหนีออกจากพระราชวังแบบเมียดก็แบบ ง่วงๆนอนๆก็เลยแบบ
อุ้ยพี่มานี่เราต้องไปหาผู้จัดการมาก่อนนะ
ใช่พูด
ผู้จัดการต้องเป็นคนดูแลเผื่อเราไม่อยู่พระราชวังอ่ะ ผู้จัดการเราเป็นไรดีอ่ะ
ผู้จัดการแล้วก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปแบบไป เปลี่ยนเสื้อผ้า
ไปซ้อมบนไล่
ใช้ไปสำเร็จแต่แล้วก็แบบพอเราชอบเล่นกีฬาใช่ไหม
ใช่
ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยไปหน่อยก็
แต่ว่าเราได้กล้ามนะทุกคน
ใช่แล้วค่ะที่เลยแล้วเมื่อวานนะนางไปเล่นฟิตเนสมา
ใช่เรานับได้ถึง 1,000 เลยแน่ใช่ไหม
ใช่ส่วนของเราเกิน 1,000 ไปแล้วถึงแม้ว่ามันจะปวดแขนแขนกูจะหลุดแล้ว
ใช่แต่มันได้กล้าม
ใช่
อ่ะ
เนี่ยองค์หญิงอะไรขับเครื่องบินได้เดี๋ยวไปดู
เร็วๆสิ
สักแป๊บหนึ่งนะ
เร็วๆ
เดี๋ยวไปดูสักแป๊บว่าองค์หญิงจะขับรถได้ไหมไปดูกันนะ โอเคไหม สักแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ยเฮียนั่นเสียงอะไรตุ้มตั้มน่ะใครตามอะไรอยู่ฮะ
เขาลาบ
ใครมากินลาบแถวนี้ พูดผิด องค์หญิงขับรถ
ใครมากินอะไรนะ
ลาบ เกมลายเต็มปากก็เลยพูดไม่ค่อยชัดอันนี้ก็คือสระว่ายน้ำที่จิ๋วๆใช่ไหม
ใช
เนี่ยส่ระว่ายน้ำที่จิ๋วๆเนี่ยสระว่ายน้ำที่จิ๋วๆทุกคนเนี่ย
ทุกคนคือแบบเราอยากไปแบบ ออกกำลังกายแล้วอ่ะ
มันก็จะมีแบบบ้านผีอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวถามพี่มันนี่ก่อนพี่ว่าพี่มันนี่จะไปยังพี่มันนี่จะไปยังคะ
อีกแป๊บนึง นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะไปดู ว่าแบบเราจะเอาใครเป็นอันนั้นดี
ผู้จัดการ
ถ้าจะเอาใครเป็นผู้จัดการ
ตัวพระราชวังมันก็มีผู้จัดการอยู่นะ
ใช่ พระราชวังที่ใหญ่ยิ่ง
งั้นฉันไปเล่นรอก่อนนะ
อันนี้ก็คือ เนี่ยบ้านผี
เราบอกว่า เดี๋ยวพี่พลอยจะไปเล่นก่อน
เดี๋ยวพี่พลอยจะไปเล่นก่อนอันนี้คือบ้านผีนะ
บ๊ายบายทุกคนพรุ่งนี้เจอกันจ้า
ใช่จ้า
ไปซ้อมบอลเล่ก่อนเดี๋ยวพี่มันนี่ค่อยตามไป
โอ้โหเสียงน่า กับอีแม่มันจะไปไหน นั่นคือยากูซ่าสีชมพูแบบ ไม่อยากจะเมาส์ว่าอียากูซ่าอีเนี่ย โคตรโหด แต่มันสู้ แต่อียากูซ่ามันสู้กับอีนี่ไม่ได้เลย ถ้าเราไปทำบ้านที่มันเหมือนกันแบบเนี้ยแบบพวกนี้นะแบบพวกนี้นะทุกคน แบบพวกนี้นะ อีลุงนั่นน่ะจะเอาปาซูก้าที่แบบ โคตรแข็งแรงมายิงเราแบบ ครั้งเดียวเลือดลดไปเหลือแบบน้อยมาก พี่พลอยเสียงเบาๆหน่อย นี่คือบ้านของ อันนั้นนะทุกคน นี่คือบ้านของอันนั้นนะ เราจะเอาคนนั้นอ่ะคนนั้นแหละเพราะขี้เกียจ เราขี้เกียจไง ไอ้ห่านั่นตัวเหี้ยอะไรวะ แล้วก็จะหยุดคนไอ้ตุ่มๆขาวๆนั่นไหม ก็คือเราก็จะกะจังหวักมักหลุกเลยอ่ะ เรากลัวแบบว่า ไปโดนหัวคนอื่นอะไรประมาณนี้ ก็จะ เอาวางบนหลังคาเลย นะทุกคน อีเตี้ยนั่นน่ะอีเตี้ยนั่นน่ะ ลงไปเลยจะลงอ่ะ ระวังใบพัดโดนเราด้วยนะ เนี่ยอีตุ๊ตู่เนี่ย บ๊ายบายนะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ถ้าคุณไม่กดคุณจะตุยภายใน 5 วินาที พูดเล่นนะ ก็อยากให้ทุกคนกดอะเราอยากดังอ่ะ วันนี้ก็คือบ๊ายบายก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย